อะไรคือหนทางสู่การดับทุกข์ อะไรคือสิ่งที่พระองค์ตรัส แล้วอะไรคือความจริงที่เราต้องปฏิบัติ เพื่อหนทางสู่การพ้นทุกข์ มาเรียนรู้เพื่อตื่นรู้และปฏิบัติด้วยจิตมุ่งมั่นในแนวทางที่ถูกต้องในโครงการทำได้ได้ทำเพื่อค้นหาความจริงสัจศาสตร์แห่งการพ้นทุกข์ อบรมโดยพระอาจารย์ต้น จารุวัณโณภิกขุ และพระอาจารย์เป ภูริปัญโยภิกขุ แห่งธรรมนาวา และวิทยากรร่วม ครูเงาะรสสุคนธ์ กองเกตุ นักพัฒนาศักยภาพมนุษย์ เปิดรับลงทะเบียนเพิ่มในวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 18 นาฬิกา มูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัย